เฮ็ดกับข้าวแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายสิเฮ็ดหยัง ยายสิแกง หน่อไม้ดอง เดี๋ยวล้วนพริกกัน <coughs> ล้วนพริก พริก ตำมันตะไคร้ หัวหอมแดง ยายสิ คั่ว <coughs> โอ้ย แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเขาคน <coughs> โอ้ยตาย เฮ้ย คนมาหาคนพอดีเลย ยายสิ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ๋ย กินพริกกับคนมันบ่เข้ากันซะแล้วกับควน หันทางใดก็บ่ถือ มื้อนี้ก็บ่มีแดดอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ยายสิล้วน หน่อไม้ดองก่อนสิแกงเป็นเปิ้นเป็นฝานเป็นเปิ้น คั่วหน่อไม้ส้ม ให้มันอ่อนก่อน ใส่เครื่องแกงพี่น้อง ไก่จะใส่ที่หลัง ทำให้คนจามปลิดปึดปัด ล้วนก่อนพี่น้อง ล้วนให้หน่อไม้อ่อนๆก่อน แล้วก็สิเอาน้ำหยอด ไก่จะใส่ที่หลังยันเพิ่นเปื่อยเพราะว่าเราต้องเคี่ยว หน่อไม้ดองก่อน บ่มีผู้จับกล้องให้เด้ ก็สิเอาน้ำใส่ ใส่อีกจักหน่อย ใส่น้ำจน กะว่า หน่อไม้ เพิ่นจืดพุ่นละ ยายก็มี ผักอีตู่ มีไก่สับไว้ ปล่อยก่อน ปล่อยให้เพิ่นเดือดอยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ๋ยนี่ ให้หน่อไม้ดองเพิ่นจืดคักๆกันนี่ หน่อไม้ดองแบบเป็นเปิ้นเอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้า